ได้คือครับ กันดิรักษา แม่ฝากไปได้แต่ที่บ้านนี่บ่จ้า นี่ฝาก น้องชาย สวัสดีครับ ฝากเรียกสจพรรคประชาชนหน่อยด้วยครับ ไอ้
แมนครับแมนแมนแมนครับมาครับผม
บ้านที่มีบ้านลูกพี่ บ้านที่ไหน ที่การเนาะว่าไปยัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนไปพูดสิ ฝากไปเด้อ
เขต1อำเภอในเมืองชื่อพวัตครับ
เฮ้ยเอาเสื้อเมืองมาขั้นมีเบอร์
แมนครับ
คนนี้อันนี้พี่ชาย
สวัสดีผ้าพี่ไส้มาน้ำ เอาฝากก็ได้แม่ได้เบอร์2นะครับวันนี้ได้เบอร์แล้วนี่แหละครับผม เบอร์2พงศธรกับวันที่1เสาร์ที่1กุมภานะครับแม่ครับผมเอาล่องเบิ้งครับ
หน่วยเลือกตั้งเขาเองที่ไหนแม่บ้านเฮา
มีสี่หน่วยหาหน่วยคนนี้จ้า
เจ้
มันบ้านไง
แม่ฝากให้เด้อซอยเป็นเบาซอยแอมซอยเบาซอยน้ำเลยเด้อ พุ่นไปไทยผู้สมัครผมไม่ไทยยังถูก
เอาเป็นแอด
เป็นแอดมินผู้สมัครเนาะ
ครับผมเขาคู่หากาเบอร์2ครับเลือกสจจาก
สวัสดีจ้าฝากให้เด้อ
ครับคนรุ่นใหม่
ฝากน้องใต้เนี่ย
จากไหนกับฝากน้ำด้วยครับเด้อรอบนี้ครับซอยกันครับผมขอบคุณครับสวัสดี
บ้านอยู่ไสจ้า อยู่บ้านทุ่มอยู่เด้อฝาก
คุณแม่สวัสดีครับได้เบอร์ครับเบอร์2
เบอร์ 2ฝาก ลูกหลานยังงอแงลูก อย่าเกลื่อนเดี๋ยวปล่อยแรงลูกไม่เอาเกิดมา
ครับ
คุณไม่ใส่เกือบคุณแดดเล่น
เอาฝากน้ำด้วยครับเด้อเบอร์2
น้ำพิมพ์ลูก สวัสดีครับขอบคุณแม่เรียกว่า ฝากเบอร์2แต่ได้มีผู้สมัครคุณแม่
สวัสดีครับ
โปรโมทพงศธร
เอาฝากนะครับเด้อ
แน่นอน
รอบนี้ได้เบอร์แล้วแม่ก็เลยมาย่ำ
บางมากว่าคัดได้เบอร์ เขาจะได้มือก้อนเห็นเบอร์เขาจะ
ได้เบอร์วันที่ 23
อยู่กับสองมันก็มีอยู่สองเบอร์ เอาสอง
เอาบ้านเฮากับมีสจคือเก่ามาโดนแล้วมือนี้ครับได้โอกาสลองเปลี่ยนครับของคนรุ่นใหม่เข้าไปทำงานรับใช้เป็นสจพี่น้องบ้านเฮาครับผมเอาลองเบิ่ง1 กุมภาพันธ์เบอร์กาเบอร์ 2
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เอาไว้ดีจ้า โอ้ยเพิ่นจดอันนั้นก่อน ที่เอาฝากไปก่อน ครับผม
สวัสดีครับ
ที่บ้านนี่ว่าจ้า ฝากน้องชายนะเด้อลงสอสอเคยมาแล้วบ่ แม่ว่าดีจ้า
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดบ้านทุ่มนะครับ มา เดินหาเสียงช่วยสอบจ.ครับ
ยางอยู่ดู
จังหวัดขอนแก่น
ฝากเปลี่ยนเบิ้ง เอาคนรุ่นใหม่เข้าไปสู่ไปต้นเบิ้ง นะอย่า ก้นถือค้อนเขาอีกเนาะ ก็ไปยัง ประเทศนายกประเทศเขาก็ได้เขาบ้านเขากัน ไอ้ค้อนกันแล้ว สวัสดีจ้า เรียกรัฐบาล
ทีมงานวันนี้มีมา5 คนครับ
มันของจะเรียกตั้งโคตรเอาอีก2 ปีกว่า ดีพอดีอ่านที่เรียกว่าได้ สวัสดีครับว่า เอาตัวมาหาเอาหามาสู่เอาเบอร์มาบอก มาสักตัวมาที่แรก มันก็ได้เบอร์อันนี้ได้เบอร์แล้วให้เอาเบอร์มาบอก
เอาฝากกันนะครับ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเอา เด็กใหม่รุ่นใหม่ไปสู่ไปต้นเบอร์
กูเลย ก้อนมูเลย โอ้ยสวัสดีครับ
ฝากน้องชายในเด้อแม่เด้อนี่ผู้สมัครนี่ร่วมสจ
จ้าโอเคโอเคมาตลอด
โอ้ยขอบคุณครับเราอย่าลืมเขาคู่หากาเบอร์2นะครับแม่เด้อ
มักที่ซื้อบ่ได้นี่มักที่ซื้อบ่ชนะอาบ่ชนะนี่
ชนะไหนจะชนะก็ยังบ่ได้เห็นนะ
เพราะอันนี้ชนะแล้วได้เป็นเลย
เออ
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันได้เอาสอสอไปยกมือแต่ว่าบ้านเฮาเฮ็ดดีแล้ว
แม่
มาแต่หัวจะโค้งเวลา
เพราะว่าบ้านเฮาได้กันใช่แล้ว
อ๋อ
เหลือเขตนี่เหลือเขตนี่บ่คันได้นี่
เหลือเจนี่
จ้าจ้า
ได้อยู่ดอกสมัยนาว่าสมัยนาเอาสอสอนำ
เบอร์2นะเบอร์2
สมัยนาเอาสอสอนำมันจะได้ไปยกมือให้เฮาชนะเนี่ย
จ้า
ครับผม
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาได้ไปเย้ ฝากให้ผู้สมัครได้เบอร์แล้ว
ครับผมสนทรเบอร์2นะครับจะได้ก็ขอฝากเรื่อง
หนาว
ครับอย่าลืมเด้อเบอร์เลือกตั้งครับ
เรียนเสร็จแล้ว
ฝากนี่เอาน้องไส้มาในขั้นตูไปใช้หลายชื่อพุ่นโอ้ท่านนี่
ครับท่านนี้ครับท่านนี้ท่านนี้ สวัสดีครับ
เคยเห็นมาแล้วเห็นไหม เห็นมาแล้วแต่ว่ารอบนั้นมันก็ได้เบอร์รอบนี้ได้เบอร์แล้ว
ใช่ครับสจ.ขอนแก่นครับ
เอาเบอร์มาฝากนะครับเอาเบอร์มาฝากอย่าลืมเด้อ มาเทียนได้ไหม
ขอฝากด้วยนะครับเบอร์2
จังหวัดขอนแก่นครับ
ถ้าเราได้มาในนักโตลงสมัครสอ เขตบ้านเท่าในเบอร์กองร่องเปลี่ยนเอาบัตรประชาชนเอาคนรุ่นใหม่ไปสู่เบิ้งครับแต่เก่าเขาคือพรรคก้าวไกลล่ะเขายุบพรรคเขาก็ตั้งพรรคใหม่เป็นประชาชน ฝากด้วยว่าเด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับป่าเฮาสวัสดีผู้มาซื้อของนำด้วยครับครับผมเบอร์2ครับ นะครับรอบนี้กับ1 กุมภาครับผมเลือกตั้งสจครับจะได้กับขออนุญาตครับฝากดู เบอร์2นะครับเด้อขอบคุณครับ
อันนี้เป็น ว่าที่ผู้สมัครสอบจ เขต 8 นะครับ เขต 8 จะมี ตำบลบ้านทุ่ม ตำบลสาวัตถี แล้วก็ตำบลแดงใหญ่นะครับ
ท่าน
เขตรับผิดชอบของเขต 8
คนบ่ดีบ่คักมาใส่เสียสีนี่หรอก
เบอร์2
นะ ท่านผู้ให้บ่คักมาใส่เสียสีนี่
ครับ
เอาซอยกันเด้อแม่ เอาหมดเป้าซอยกันแม่มันจะสิเป็นอะไรเบิดบ้าน
โอ้ยขอบคุณครับครู
มาจะสีว่าเขาได้เบอร์มารอบนี้ได้เบอร์แล้ว สอนจอ คุณเรียกปีนาคุณละ ปีนากันใกล้แล้ว
1 กุมภา
1 กุมภา
โอ้มันเป็นหวดยังวะผู้บ้าผู้
สวัสดีครับ ไม่ได้ใส่นวด
เลือกตั้งสอบจขอนแก่นนะครับ
ใส่สีกันแล้ว
จะมีการเลือกตั้งวันที่ 1 กุมภานะครับ ตรงกับวันเสาร์ ขอประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์นี้นะครับ ก็คือคนที่ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านเลขที่อยู่ในขอนแก่นนะครับ
มือแรกมาตลาดเทียแรก
เชิญชวนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับ
โอเค ผมท่านตอนนี้มามือนี้มือแรกแล้วเนี่ยแอนครับ
มาเดี๋ยวก่อนมีใบแต่ว่าในใบบ่คันมีเบอร์
ท่านมีเบอร์ท่านมีเบอร์ เอาโอเคครับสั่นไปว่าไปมาแล้วกันผ่านมาของในบ้าน
เอาฝากได้แม่เด้อซอยหาน้องชายเด้อ
ใส่ผู้สาว
โอ้ยเขาย่างควรไปหาเขาก่อน ไปย่างควรไปหาผู้สาวที่เทศบาลก่อนสิ
ไปเลยไปเลย
เอาค่ะ
ไอ้ผู้สาวผู้เฒ่ากันนั่นไหมพ่อ
มาบ่คันมีเบอร์มื้อนี้เอาเบอร์มาบอก เพราะว่าบ่คันได้ฮู้เบอร์บ่ได้แล้วเนาะ มางวดก่อนบ่คันได้ฮู้เบอร์มางวดนี้ฮู้เบอร์แล้ว
เขาเงินบอก ทำเก่า
กูจะท่าที่
ครับ
บางเพิ่งใช่เลยเด้อ เอาน้องชายมาลูก เอาไปเข้าละ
นายกครับนายก โอ้
อ๋อ
นายกอบจ
นายกอบจ อ๋อ
อันนี้ฝากเบอร์2
เอาเบอร์บัตรที่นี่เบอร์2นี่แม่เด้อ
เป็นคนรุ่นใหม่คือกันครับเอาล่องเปลี่ยนบัดนี้เฮามีสจ เอาไปเป็นคน ทำงานในพื้นที่ครับคนบ้านเฮา ผมก็อยู่หนองลุกนะครับแดงไกลๆกันเอาฝากด้วยครับแม่เด้อขอบคุณครับดีครับ
ได้เลยได้เลย
ขอบคุณครับแม่
ทุกปีที่เราว่ามัธยม
ปีเราเรียนไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งว่ามัธยมเคยอยู่เคยเสียพละเนาะ
เอาฝากแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขออนุญาตครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าต้องใช่มาหาเสียงเด้
นั่นขอฝากครับ
อ๋อนี่เป็นอ้าย ได้ดูแล้วฝากความ
ครับผมจะมาสจ
เดี๋ยววันที่2
มกราได้ของขวัญก่อน
ว่าเป็นยังไงของขวัญที่อายุที่เพิ่มขึ้น ฝากมาเด้อ เอา ขวัญมาบ่ให้ บ่เรียกอีกอะ ให้ทุกคนก่อน
เนี่ยเราจะตั้งตาเนี่ยต้องน้ำไม่ทอด
ใช้วิธีการที่เราตกลงกันเมื่อกี้สิ
คือ
ต้องกราบเขาไม่ได้
ต้องไหว้ต้องไหว้
มาแล้วคุณตังมาแล้ว
มาตั้งแต่ไหน
ตั้งแต่นี่
นี่แต่น้องอาวุโสนะ
คน
เด็กเล็กกว่านะ
เด็กเล็กต้องไหว้ต่ำกว่า
เฮ็ดอีหยังมึงเจ้าเฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวสู้กูตกกูเริ่มรู้สึกว่า
เดี๋ยว จะเห็นอีหยัง
ก็เป็นเหยื่อ
เขาจะเห็นเอียงอ๋อเขา
ว่า ข้าเจ้าดู
คลิปให้นะเราต้องแบบว่าอันนี้น้องอันนี้น้อง
ว่าข้าเจ้าดูนัดแนะอีหยังกัน
มันมีแผนเยอะ
คอยรู้สึกว่าคอยอยู่ท่ามกลางอาชญากร
มันมีแผนร้าย
เดี๋ยว อาชญากรไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวก็จะบอกว่าเจอผู้หญิงอะไรนะโจรหื่นนะ
sexual harassment กีฬามือไหนนี่
พรุ่งนี้ค่ะ
เอาเพื่อเอาแต่ก่อนมูแท้
โอ้ยเขาจัดกีฬาไงเหมือนไปก่อน
ปกติเนี่ยกับเอา
บอ แต่เกากีฬาเขาสิจัดใช้มือปีใหม่โอแมนปีกีฬา
เอากีฬาเด็ก
อันนี้ก็ปีใหม่ไหมเนี่ยจะปีใหม่แล้วนะนี่
เขาใช้มือมันดิล่ะ
เอาใส่มือน่ะมันเมา
มันเมา
มันเมามันจับไม่ได้
เจ้าหน้าที่ข้าราชการก็ต้องไปเบ้าก่อน
แม่มันเป็นวันหยุด สิบมีผู้ใดมา
เอาให้แนะนำตัวกันแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับขออนุญาตครับผมพงศธรเบอร์2ครับผมซื้อโปรโมทนะครับเด้อกาที่ผ่านมาครับ
เป็นแต่ตันด้วยเหรอ
เป็น
โปรโมท
หนูแพ้ตก
แพ้นม แพ้บ่แพ้ก็ขอกาเบอร์2ด้วยครับเด้อวันที่1กุมภาพันธ์ครับการที่ผ่านมากอะเข้ากับเป็นทีมงานสสน้ำครับเหตุงานพื้นที่มากกับเป็นผู้ประสานงานน้ำครับบ่ได้อายุหน่อยอย่างเดียวบ่ได้เป็นนุ่มแน่นอย่างเดียวเข้าเหตุงานเป็นพ่อ
ไม่เชื่อ
จังไดรอบนี้ครับ
ไม่เชื่อว่าหนุ่มแน่นไหม
บีบเบิ้งลูก บีบเบิ้งลูก
ดูว่าแน่นหรือเปล่าค่ะ
บีบใส่คันต้องบอกก้อนคันบีบแขนให้บีบอยู่ นมแน่นอยู่
ต้องบีบไปเรื่อยๆหน้าสด
หัวหน้าสด
ไม่ บีบตรงไหนก็ได้ ต้องอายุผู้หญิง
ครับผมกับอายุ30 ปีบริบูรณ์ครับผมยินมือนี้กับมาแนะนำตัวครับขอฝากเบอร์2ครับนะครับเด้อ1กุมภานี่ครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดี
นั่น
ที่บีบไปแล้วก็มือ บีบไป
แน่แน่ แน่นะ เบอร์2เหรอลูกเบอร์2ใช่ไหม
นั่น
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่จ้ะไปไข่อยู่บ่าอยู่ไข่เนี่ย
เจ้าเราซื้อร้านไปกับว่าถึง
ไข่อยู่คูบา ไปคนเดียวได้ปะ
ไปคนเดียวก็ได้แต่ว่าเจ้าแสดงว่ามู่ว่าพื้นเจ้าอยู่อื่นแล้ว
ไปสองคนได้ปะ
ไปสองคนแสดงว่าเจ้าเริ่มบอกพื้นมู่แล้ว
แสดงว่าสองคนได้เป็นปะ
สองคน
เพราะฉะนั้นเราต้องไป4 คน
แต่ยี่มามีกติกาว่าหาไปผู้เดียวเราอ่ะ
จังหวะไหนเพราะฉะนั้น
ว่าไปผู้เดียวก็ได้แล้วถึงเหงาปวดบ่
เอากลับมาคุยเป็นมูแม่แต่
เอา
ไป
นี่พอ
สวัสดีครับ
กองศึกษาค่ะ
กองสามเป็นคน
นี่เด็กเอาก็ได้ข้อกันแล้วต้นนั้น
ได้พอกันแล้วได้พอกัน
ครับผม
มีได้คนสวยนะครับ
ฝากน้องชายด้วยครับผมฝากน้องชายด้วย
พอดีน้อง เขาบอกว่าจับได้ทุกที่
เอาได้เลยได้เลยครับ
จับตรงไหนแล้วบ้าง เหลือตรงไหนบ้างไม่จับบ้าง
น้องเขาบอกว่าไม่น่าหลงเข้ามาในเต็นท์นี้เลย
บ่ด่าลงมากดีเลย
อันนี้อุตส่าห์ห่วงมายันเพิ่นถ่าได้เลยเพิ่นถ่ายองเข้าอีหลี
วางแผนเป็นขบวนการเลยเนาะ
ตั้งใจมาเต็มที่สุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับผมยันรบกวนเวลาทำงานครับ
อยากส่วนเวลาทำงานด้วยเราแบบเมื่อจะยางมากเลย
ดีแล้วล่ะที่ตัดสินใจแบบนั้นถ้ามาตั้งแต่ต้นก็จะจบที่นี่แล้วก็จะไม่ไปไหนต่อเลย
ว่าขันเดียวนี่กลายเพื่อนขึ้นไปยางมาดิ
พอแทนเลย
ครับผมไปแล้วครับผม
ค่ะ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 
โอ้ยคุ้มนั่นก็แต่หาคุย
ใส่พึ่งมากเลย
โทรศัพท์น่ะ โอ้ นอกจากโลกนี้สิบ่มีรักแท้แล้ว ไฟแต่ยังบ่มีอีก ทุกมื้อนี้ใส่ไฟแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะใช้ไฟ LED
เอา LED บ่ บ่นะ ไฟปลอม
เด็กน้อยเนาะจะให้เขาถือไฟยังไงเด็กเล็กๆเอง
เป็นกีฬา
เป็นกีฬาเด็กค่ะกีฬาเด็ก
โรงเรียนหรือตำบลหรืออีหยัง
เป็นของศูนย์เด็กเล็กกับโรงเรียน
โอ้
อนุบาล
ว่าเป็นกีฬาอันผู้ใหญ่อัน
กีฬาผู้ใหญ่จบไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
บอลเยาวชน แต่เก่าจัดแต่เขาเจ้าผู้บ้านเขาเจ้าจัดใส่ปีใหม่เพราะได้เมาเล่นกันด้วยนะ เอา รวมเข้าตลาดอีกก้อนเท่านี้นี่
ความดีๆเด้อ
ฮะ
ยกขาสูงๆ
โอ้ไข่จัดไปแล้ว
เมือง location มองใดที่มันนั่นข้อความได้
บอกเพื่อนนะบอกคุณโรงเรียน
นะ
คุณโรงเรียนที่พ่อให้มันอ่านในสอน
ค่ะ
สวัสดีครับ เอาน้องชายมาฝากเอาตัวมาหาเอาหนามาเจอบ่บอกผู้สมัครสจ
สวัสดีครับ
เขาเลือกวันที่1 กุมภาพันธ์อีกเดือนหนึงนี่ครับผู้สมัครสจ
ครับผมขอฝากด้วยครับด้วยพงศธรเบอร์2ครับแม่ ครับอยู่หมู่ไหนครับ หมู่2เนาะ ครับผม
เสร็จจากที่นี่นะครับเราจะไปต่อกันที่ตลาดบ้านม่วง